สนับสนุนโดย Clean and Clear Acne Kit ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อม Yaris ที อาร์ ดี Sportivo บัตรเดบิต Plus จากไทยพาณิชย์ และสำหรับแฟนๆที่คิดถึงหนุ่มเหนือเซนปฏิภาณหล่อเสถียรผู้เข้าแข่งขันหมายเลขห้าแล้วแล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะวันนี้เรามีภาพกิจกรรมของหนุ่มน้อยหน้าตาดีคนนี้มาให้ได้ชมกันซึ่งกิจกรรมแรกก็คือการไปออกรายการทอล์กโชว์สบายๆในรายการคุยกัน Frank Frank ครับ เขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับหนุ่มน้อยหน้าตาดีผู้เป็นความหวังของคนทั้งครอบครัวเซนปฏิภาณหล่อเสถียร สวัสดีครับสวัสดีครับฝากหน่อยนะกลับบ้านบ้างหรือยังกลับเชียงใหม่บ้างหรือยังกลับแล้วใช่ไหม
ครับ กลับแล้วครับ อ๋อไม่ได้กลับเชียงใหม่ครับแต่อยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพอะ
อ๋อจะฝากซื้อนี่ข้าวซอยเสมอใจ
ข้าวสาร
<laughs> อยากกินมากเลย
เออนะครับ
นะครับผมเซนเป็นไงบ้างได้กลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วเรียบร้อย
ครับ
คุยอะไรกับคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ก็ก็คุยกันทั่วไปคือมันได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นนะครับจากปกติที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะครับ
อืม อืมคุยเรื่องอะไรบ้าง
ก็ก็เรื่องความเป็นอยู่ครับแล้วก็ไปเออไปกินข้าวอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมคุณพ่อคุณแม่พูดถึงการแข่งขันบ้างไหม
ก็เขาก็พูดแค่ตอนช่วงแรกๆครับ
อืมว่า
แล้วก็ก็ไม่พูดถึงอีกเลย
ในบ้าน The Star เนี่ยก็จะมีสองแก๊งใช่ไหมก็คือแก๊งอสรพิษนะครับซึ่งประกอบด้วยการลิทโตโน่และใครนะ
โตโน่ ไอครับ
และไอซ์นะครับผมนี่คือแก๊งอสรพิษและแก๊งโบบานซึ่งประกอบด้วยสองสาว
อ่า
ครับ
เกตเกรซ
เกส
เซนและ
เซนแล้วก็พี่เก่งครับ
อืมพี่เก่งนี่ไปก่อนคนแรกเลยพี่เก่งนี่หัวหน้าแก๊งไปคนแรกเลยอ่าฮะมีสองแก๊งด้วยกัน
อ่า
ครับ
พอมาถึงรอบสี่คนสุดท้ายครับปรากฏว่าสมาชิกของแก๊งโบบานเหลืออยู่คนเดียวครับ
ครับ คือ
คือหนุ่มเซนครับแล้วอีกสามคนเป็นอสรพิษครับ
เออ โอ้โห
โอ้โห
โดนสิ
โดนสิไม่ต้องอะไรวันแรกพอเกตคอยหลังออกจากบ้านปุ๊บ
อ่า
โตโน่พูดเลยบอกว่าบอกว่า
ว่า ให้เวลาพูดกับกันกับลิศเนี่ยครับให้มีคำว่าครับ
อ่า
ถ้าไม่มีคำว่าครับเนี่ยเออโดนอะไรประมาณ
โอ
เออเออเออ้
โดนโดนนี่คือโดนอะไรโดนนี่คือโดนอะไร
ดูนะฝึกนะ
ก็พูดคำว่าโดนเลยครับ
อ่าฮะอ่าแล้วจริงๆ
ครับ แบบไม่ได้ไม่ได้เลยนะคือต้องแบบมีสัมมาคารวะอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วต้องทำตามไหมครับ
ครับ ไม่ครับ เรื่องอะไรผมจะกลัวมีหนึ่งมีหนึ่งผมก็สู้ครับ
เรื่องอะไร เอ้ยเด็กก็สู้อ่าเขาทำอะไรบ้างเวลาเขาแกล้งเนี่ย
ครับ ก็ก็พี่โตโน่ก็ไล่ผมไปนั่งกินข้าวด้านล่างพื้นนะครับที่พื้นบ้าน ครับแล้วก็ลิศกับกันก็แบบกดหัวผมซักผ้าซักกางเกงใน
โอ้
โอ้โห
นี่มันในหนังน้ำเน่าเลยนะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ครับล้อเล่นนะ
อ๋อ
โอ้โอ้ย
โอ้โห
นึกว่าเป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ได้ติดตามดูทุกซีนไงเออ
เออ เออแล้วก็นึกว่ายังมีความลับอะไรอยู่ระหว่างนั้นระหว่างนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำตามเขา
เออ
ก็ไม่ได้ทำไม่ทำตามก็คือก็เล่นๆกันเฉยๆครับไม่ได้แกล้งกันครับ
อืม แสดงว่าตอนที่สมาชิกแก๊งอยู่กันพอพอพอเขาเรียกอะไรเท่าเทียมกัน จำนวนไล่เลี่ยกันเนี่ยต้องมีการแกล้งกันอย่างแน่นอน
ก็มีมีครับ
แกล้งกันยังไงบ้าง
ก็อย่างตอนที่เกดอยู่ก็คือก็คือทุกคนก็จะแกล้งเกดนะครับ
อืม
อสรพิษก็จะคือก็จะแซวเกดเพราะเกดมันขี้งอนเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ก็โดนแกล้งตลอดเนี่ย
อืม
เราก็ต้องคอยปกป้องน้อง
อ๋อแล้วปกป้องได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ
ได้ปกป้องยังไงเวลาใครมาแซวเกด
ก็เราก็แบบอิงก็ว่าให้ฝั่งนู้นนี่ครับว่าอิงอิงอิงเหตุผลไปว่าให้ฝั่งนู้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ
แกล้งผู้หญิงเหรออะไรอย่างนี้
อ๋อ
เจ็บไม่เจ็บ
เออเฮ้ยอย่ามาแกล้งผู้หญิงนะ
ครับ
เดี๋ยวก็เจ็บไปเองใช่ไหมฮะอ๋อสมมติใครมาแซวเกดเกดตรวจเม็ดเลือดดำยัง เอออย่างเงี้ยเออจะแก้คือยังไง
เราอันนั้นเราก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับ แต่ตอนนั้นคือเกดคือผ้าไม่ตายแล้วไงครับอีกแล้วคือทุกคนก็ไม่กล้าทำอะไรแล้วเกดร้องไห้แล้วครับ
อ๋อแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วโดนท่าไม่ตายแล้ว
ผ้าไม่ตาย
เออดีเลยกัน เรายังติดตามกิจกรรมของผู้แข่งขันหมายเลข ห้า เซนปฏิภาณหล่อเสถียรกันอยู่ครับ ซึ่งกิจกรรมที่จะนำมาให้ชมต่อไปนี้ ก็คือกิจกรรม Meet and Greet ระหว่างเซนกับแฟนรายการ The Star บรรยากาศจะอบอุ่นน่ารักและสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันครับ
เป็นไงบ้างครับทานข้าวอะไรอย่างครับ
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้ว
ครับ เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นครับ ครับครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย
เหมือนกันค่ะที่ได้เจอ
ขอบคุณครับ ก็เป็นไงครับคอนเสิร์ต ครับก็ที่ผ่านมาชอบ week ไหนบ้างครับของเซน ทุก week เลยครับ ครับชอบเพลงไหนมากที่สุดครับ
หัวใจผม
ทุกเพลง
อารมณ์มา
อโรมาใช่ไหมครับ
กับหัวใจผมว่างอะ
ครับก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันได้ทีละคนเลยครับ สวัสดีครับ ท่าไหนดีครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปเซ็นให้นะครับ สวัสดีครับ ท่าไหนดีครับ
ไม่รู้
ไม่ได้เตรียมท่ามา
สวัสดีค่ะ กอดได้ไหม
ได้ ไม่ได้
หนึ่งสองสามอีกรอบหน้าหนึ่งสองสาม
ครับก็อย่าลืมนะครับปลายพฤษภานี้นะครับผลงานของพวกเรา The Star หก นะครับทั้ง แปด คนก็จะมีเพลงที่เป็นสไตล์ของแต่ละคนครับยังไงก็ติดตามอัลบั้มของพวกเราด้วยครับ
สามคนสุดท้ายระหว่างกันโตโน่และริทใครจะได้ไปต่อบนเส้นทางสู่ดวงดาว คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ ผ่านทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้เป็น สอง คนสุดท้ายบนเวที The Star คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ